สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู กาฝากของ อ่าต้นทับทิมนะครับผม นี่ซึ่งจะเป็น นี่ก็เป็น ต้นกาฝากนะครับ เดี๋ยวให้ดูลูกทับทิมนะครับ นี่นะครับต้นทับทิมนะครับ นี่คือลูกทับทิมนะครับผม เรามาดูกาฝากกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็มีนะครับนี่คือกาฝากต้นทับทิมนะครับ อ่าเป็นอีกหนึ่ง อ่าอย่างนะครับผม คตคุณนะครับ หรือโทนสิทธิ์นะครับผม ที่คนนิยมเอามาใช้เป็น อของขลังนะครับ ที่มี ความ ศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับผม นี่นะครับ
นายนพนัย นายนพนัย
นี่คือใบของ
นางวัชราพรเกษตรครอบครัวสามร้อยบาท
อ่า ต้น
พ่อสีทอนแม่วนาสีชื่อครอบครัว
ต้นทับทิมนะครับ
ราพร
นี่นะครับ
ครอบครัวสามร้อยบาท
เดี๋ยวไปหาเจอกาฝาก อื่นเดี๋ยวจะอัดคลิปลงให้นะครับผม
สามร้อยบาทปนแม่นาพระไทยพร้อม
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ควงแม่บัวลอยคำ
ขอบคุณครับ
พร้อมครอบครัวสามร้อยบาท